อื้อหือ นี่มาสวนคีเปหรือว่า ป่าอเมซอนเนี่ย
รู้สึกว่าจะมีลูกหลงอยู่
โอ้มีลูกหลงเว้ยมีลูกหลง
แต่ลูกยังเล็กอยู่นะ
ได้
เพราะว่ามันนอกฤดูกาล
โหงามไส้เลย
นี่ครับ
โอ้ยมีลูก อ๋อนี่ลูกเนี่ยอดัมนี่มันเพิ่งออกใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่มันหลงฤดูมา
อ๋อ
แต่เนี่ยคือดอกทั้งหมดเลยเนี่ย
ต้นนี้กี่ปีพี่
เตรียมจอ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ6 ปีกว่าต้นนี้ขายอยู่700,000
แต่ตอนนี้ผมว่าเราหลงแล้วพี่
เหรออ้าวอดัม ไหนคุณบอกว่าคุณเคยมาไง
อย่างนี้มองไม่ออก
ครับ
แต่จะให้มองเทียบกับต้นนู้น
ผมกำลังสงสัย พี่ชอมายังไง
ครับผม
เกษตรลอยชาย
นี่
ก็ นั่งรถมาครับผม
พาคุณท้าทายไปลุยชม
วันนี้พี่ชอมาที่
ป๋องพรานนกอดัมตีสิบ
ป่าคีเปลนี่เรื่องอะไรพี่มา
หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตร
ทำอะไรอยู่ครับพี่
โอ้ย ตกกระดุ้งหมด
ตกกระจาย
ตกใจสวัสดีครับผมผมป๋องพรานนกครับผม
สวัสดีครับผมอดัมตีสิบครับ
วันนี้เกษตรลอยชายผ่าฝนมา
ใช่
นะ
พาพายุพาเมฆมา
ครับผม วันนี้เรา
เพื่อที่จะมาดู
มาดูอะไรเนี่ยอดัมเห็นมีแต่
ของแปลก
ต้นไม้เขียวๆดอกนี่เหรอ
ฮะ ไม่ใช่อันนี้พางชมพูป่ะเนี่ย <laughs> ผมจะพามารู้จักกับต้นไม้ต้นแปลก
ครับ ครับผม
ประเภทหนึ่งที่เขาว่ามหัศจรรย์ในเรื่องของผล กินแล้วทำให้ตัวหอมบางคนบอกในข่าวออนไลน์เนี่ยบางคนบอกโอ้หอมยัน
จริงเหรอ
ฮีฮีอะไรก็มีอะไรเงี้ยผมไม่
ฮะ ยันฮีเลยเหรอโอ้โหคุณอดัม
หอมมาก
เหรอ
เราก็รู้ว่าช่วงนี้นะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่หน้าผลของเขาเนี่ย
โอ้ ครับ ครับ
เราอาจจะไม่ได้มาชิมหรือว่ามาชมกันจริงๆ
ครับ ครับ
แต่เรามารู้จักการเลี้ยงดู
ครับ ครับ
ต้นนี้ให้แบบเติบโตแข็งแรง
นี่
ขยายพันธุ์ได้ดี
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนเริ่มสงสัยแล้ว
ครับ
มันคืออะไรกันแน่มันคือพลางชมพูหรือเปล่า
ไม่ใช่มัน
มันคือมะขามเทศ
น่าจะใช่เอ้ย <laughs> มันคือคีเปครับ
ไม่ใช่สิ นะ วันนี้ ครับ คีเป
คีคออีคีสระเอปอลอลิงเปลเนี่ยคีเปลเขาบอกว่าเป็นไม้แบบ
โอ้ ผมเคยได้ยินแต่มะม่วงมะพร้าวมะนาวส้มโอฟักแฟงแชงโยชายุ
หิ้วเลยอันนี้ไม่ต้องหิ้วเพราะคีเปลไม่ได้อยู่ในบ้านเรามาก่อน
เหรอ อะไรครับ
มาจากชวาไม่มาจากอินโดนีเซีย
มาไกลทีเดียว
มาไกลแต่ว่า
นะ
รุ่นแรกๆเขาว่าเข้ามาประมาณ30 ปี
โอ้ยนานแล้วนะ
แต่ว่า
ไอ้ทำไมยังคนไทยหลายคนยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก เพราะว่ามันเหมือนกับไม้มหัศจรรย์ที่มีจำนวนไม่เยอะในแผ่นดินไทยเพราะว่าเลี้ยงกันไม่รอดมาตั้งแต่ยุคแรก
ครับ เหรอโอ้ยสงสัยแล้วสงสัยแล้ว เหรอแสดงว่ามันก็ต้องมีกรรมวิธีในการเลี้ยงดูพอสมควร
ใช่ ผมว่าน่าจะมีคนเนี่ยที่พอจะให้ข้อมูลได้ซึ่งเคยมาชมสวนเขาแล้วตอนนี้ไม่ใช่สวนอย่างเดียวแล้ว มันจะเป็นป่าแล้ว
ไอ้เหรอโอ้ยงั้นต้องไปดูต้องไปดูก่อนนะโอ้โห
ไปดูกันเลยดีกว่าพี่ มันเป็นป่าที่เชื่อได้ว่าเราไม่รู้จะเข้าทางไหนแล้วจะเดินออกทางไหน
โอ้โห นี่เขา ให้เราเข้าไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ว่าบุกกันมังก่อนพี่
ไปทางนี้ใช่ไหม
ทางนี้ดีกว่าพี่ผมว่าทางนี้ผมคุ้นๆว่าทางนี้
ไปที่เหรอ อ๋อเหรอ
ครับเป็นไงพี่มีทางเดินให้เราไหมเนี่ย
เฮ้ย อดัม คุณจะพาผมไปเลี้ยงงูหรือเปล่าเนี่ย
แต่ตอนนี้ผมว่าเราหลงแล้วพี่
เหรออ้าวอดัม ไหนคุณบอกว่าคุณเคยมาไง
ผมว่าผมไม่คุ้นทางนี้เลย
เข้าไปเจออนาคอนด้านี่แย่เลยนะอดัมเอ้ย
สมัยก่อนผมเคยมาต้นนี้มี
โอ้
ผลออกมาให้เราเห็นตามต้น
เหรอ ไอ้นี่คือต้นคีเปที่คุณพูดใช่ไหม
ใช่พี่คีเปโอ้โหนี่มันออกมาแบบ
โอ้ ไอ้นี่ คือที่มันออกผลคราวที่แล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะใช่นะเพราะผลนี่เขาออกตามต้นเลยแล้วผล คล้ายๆใหญ่กับละมุดหน่อยนึงอ่ะ
โอ้
สีคล้ายๆกันแต่ผมไม่มีวาสนาได้ชิม
คุณ โอ้โหตายแล้ว
เลยตัวทำให้ผมตัวเหม็นถึงทุกวันนี้เลย
มิน่าผมก็ว่า <laughs>
จะอ้วกเลยใช่ไหม <laughs> ผมถึงเดินห่างพี่
คุณอย่าบอกนะว่ารอบๆตัวเรานี่
ครับ
มันคือคีเปทั้งหมด
ตอนนี้คิดว่าน่าจะใช่แล้วครับ
เหรอ
99 จุดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ผมว่า
เฮ้ย
เกือบ100แล้ว
ผมก็นึกว่าแบบมันมีแค่ต้นสองต้น
ที่นี่มีเป็นหมื่นครับ
เฮ้ยอดัม
จริง
ไหนคุณบอกว่ามันปลูกยากปลูกเย็น
ปลา ก็สมัยก่อนปลูกยากแต่มีพี่คนนี้แหละเขาปลูกได้
เหรอ โอ้โหเฮ้ย
มีอยู่เจ้าเดียวที่มีเป็นหมื่น
คุณผู้ชม ไม่ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปตามหาแกแล้ว ว่าแกปลูกยังไงมันถึงได้เยอะขนาดนี้
เขียวอุดมสมบูรณ์เลย
เห็นบอกมูลค่านี่ไม่ธรรมดาด้วย
อันนี้ไม่แน่ใจผมต้องเลยมาทำความรู้จักแกก่อนที่มันจะหมดป่าบ้านแก
โอ้ ครับ เหรอ
เพราะตอนนั้นแกอาจจะบินไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้
ขายดี
ขายดี <laughs> เพราะว่า มีเหมือนกับคนสนใจที่จะไปลงเป็น
เหรอ เห็นได้ข่าวว่า
หลัก 10 ไร่100 ไร่กันเลย
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เราเลยต้องดูกันก่อน
ถือว่าโชคดีของเราแล้วที่เราได้มาวันนี้
ใช่ ยังอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว
ครับแล้วรู้ว่าตรงนี้ที่ไหนพี่
ที่ไหนล่ะเนี่ย
นี่มันอยู่ในแถวละแวกท่าอิฐรัตนทิเบศนะไม่ใช่อยู่ในป่าในดอยที่ไหนนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ผมก็นึกว่า เราอยู่ต่างจังหวัด
โอ้โห
ต้นไม้ถึงได้เขียวอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ เฮ้ยเขาใครๆมาหาแกก็ต้องแหวกมาอย่างนี้เหรอเนี่ยอดัม
วันนี้ผมได้ข่าวว่ามีนักร้องดัง
เหรอ
นะในยุค 90 น่ะมาเยือนด้วยนะ
ไอ้ยะ แม่วันนี้เจอศิลปิน
เจอศิลปินเลยเนี่ยวันนี้
โอ้นี่ไม่ธรรมดานะแต่ละต้นนี่ต้นนี้
ครับ ใช่เหมือนกัน
ก็ใหญ่นะ
ใช่
แสดงว่าคีเปเนี่ยมันคือไม้ยืนต้นนะ
ครับผม ใช่
ต้นใหญ่เห็นบอกว่า ต้นที่เราเห็นนี่ยังไม่ใหญ่ มันมีใหญ่แบบต้นที่เมื่อกี้ที่อดัมบอกใช่ไหม
ใช่ต้นสูง 5-6 เมตร
โอ
แล้วที่ดูอยู่ตอนนี้นะ
้ ครับ
ผมว่าแค่ใบก็แปลกแล้วนะพี่นะ
เนี่ย
คือสีของใบเนี่ยเขาไม่ได้มีสีเขียวสีเดียว
อื ม
ในต้นนะมันมีทั้งสีเขียวอ่อนสีขาวสีแดงสีชมพูนะ
ครับ เพราะอะไร
ใบ นั่นน่ะสิ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้เห็นต้นไม้แบบนี้
อืม
บ่อยๆในบ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกันดีกว่าไหมพี่
โอ้ยไป
นะ
ได้ยินเสียงแว่วๆแล้วแกต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ
ครับไปตามเสียง
ไป โอ้โห แอบมาปักกดกันอยู่นี้นี่เองสวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับพี่ชอ
พี่เดช
โอ้โห นี่
เนี่ย
ครับผม
เดี๋ยว
ศิลปินยุค 90นี่ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลอีกหนึ่งคน
ครับ นี่มาเล่น กำลังฮิตไงเล่นดนตรีในสวน
กำลังฮิต
ปูชนียบุคคลอะไรขนาดนั้น
<laughs> แหม
นี่ของแท้
ใช่
นี่โอ้ย
นี่ ปราชญ์ชาวบ้านปูชนียบุคคลของจริง
พี่แดงก็ เป็นหนึ่ง ในเขาเรียกว่าผู้บุกเบิก
ครับผม
ใช่ไหมใช้คำว่าบุกเบิกได้ไหมพี่
ไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้งั้นรอก่อน
รอก่อน
<laughs> นะพี่แดงรอเดี๋ยวนะ
อันนี้เป็น ผู้พัฒนา
<laughs> ผู้พัฒนา
ไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ
เหรอ
เออ
นี่สิ
ผู้ลงมือดีกว่า
นี่สิ
อันนี้
ผู้บุก แต่ยังไม่เบิก
ผู้ เหรอ
<laughs>
เดี๋ยว
คนนี้ผู้เบิก
รอเบิก 35 ล้านอยู่
วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะสับสน
โอ๊ย มากันเยอะเลยรายการอะไรเนี่ย
มากันเยอะเหลือเกิน
รายการอะไรเราอยู่ในดงเพลงที่ไหนหรือเปล่า
ที่นี่ดงเพลงหรือเปล่า
ดงแห่งเสียงเพลง
ไม่ผมกำลังสงสัย
ครับผม
พี่ชอมายังไงนี่
ผมก็ นั่งรถมาครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
ครับผมก็แค่นั้นแหละฮะ
วันนี้พี่ชอมาที่ป่าคีเปลนี่เรื่องอะไรพี่มาเรื่องอะไรเอ่ย
เอา
นี่ครับผมนี่มีต้นคีเปลด้วย
ครับ
อ๋
อภินันทนาการ
อาย
อ
จากพี่แดงนะฮะ
า
ครับครับ
ขอบพระคุณพี่แดงนะครับ
โอ้ยเขาได้ของสมน้ำหน้าคุณด้วย
ครับครับ
สมนาคุณ
ของสมน้ำหน้าคุณ
แล้วก็นี่ครับผม
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
นี่เป็น
น้ำชา
น้ำนี่เลยใบนี่เลย
น้ำต้มคีเป
อ๋อ
ใช่ใบคีเปลนะฮะ
เขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์
นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์
ที่ได้จากคีเป
ใช่
โอ้โห
จากคีเปลเนี่ยดื่มสดๆเลย
ครับ
อย่าผมไม่เชื่อ พี่เด็ดขาดว่า พี่มาเพราะน้ำขวดเดียวมันต้องมีดีมีเด็ดอะไรพี่ถึงได้มาพี่ชออย่ามาอำกัน
เออ เออ
ครับผม
ไม่ได้เพราะปกติเจอแกยากมาก
บอกไม่ได้ไง
ใช่
สิ่งที่บอกไม่ได้
ครับ
มันอยู่ในใจ
นี
นี่
อัน่นี้พี่แดงจัดเตรียมไว้นะฮะก็ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับ เฮ้ยใบกระท่อมหรือเปล่านี่
อันนี้ไม่ใช่กระท่อมฮะ
ครับ
ปราสาทชัดๆเลย
โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดา
อันนี้เดี๋ยวผมขอดูชัดๆหน่อยคุณอดำ
บา ครับ
อันนี้ใบคี
เฮ้ย
ต้องใบแก่ได้ที่
เปล
เหรอ
ฮะแก่ขนาดเนี้ยแก่เหมือนเจ้าของสวนเนี่ยแก่เหมือนเจ้าของ
ใบที่เราเดินแหวกสวนมาเมื่อกี้ เปรีย
<laughs>
สวน
บเทียบกับหน้าพี่แดง
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ อันนี้คือใบคีเปนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวหลายท่านสงสัยว่า
เนี่ยเอาไปต้ม
เอาไปทำอะไร
เหมือนกันเลยเนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบ
อ่า
อ๋อ
มองว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบใบกระท่อมไหมลักษณะการต้มก็เหมือนกันนะ
ครับผม
คล้ายๆกันแต่ว่า
อ๋อ
สัพยอก
สรรพคุณต่างกัน
สัพยอก
สัพยา
สรรพคุณเป็นสรรพยอก
สัพอะไรนะสัพยอก
สัพยา
สัพยา
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาขยายผลแล้วกันว่าเพราะอะไรนะครับ
นะฮะนี่ที่มาจากนี่เลย
เหรอ
กูรู
มาเพราะกูรูนะ
ใช่เพราะกูรู
นี่
พี่ชอทำเพลงยังอยากรู้ขนาดนั้นและคนเกษตรอย่างเรา
ใช่ ครับเราก็ต้องอยากรู้มากกว่าแต่จริงๆพี่ชอเนี่ยเขาทำเพลงมานานไงเป็นดีเจเขามีปวด
อดัม ใช่
ครับผม
หลังเขาเลยอยากลองหน่อย
อยากลองหน่อยฮะ
ได้ข่าวมาว่า
อ๋อ ครับ
หลายคนน่ะ
ครับ
ซัดไปแล้วดีขึ้น
ใช่ใช่ซัดมาแล้วดีขึ้น
เราก็เลย
ทีนี้ผมมีปัญหาเรื่องบันเด้าไง
ไม่ได้ใช้งาน
<laughs>
<laughs> ก็หลายท่านอาจจะ
สนิมเกาะ
ตอนนี้หลายท่านบอกตกลงคนไหนแขกของเรา
คนนี้หรือเปล่าหรือคนนี้
คนนี้ไม่แขกฮะ
แล้วไหนๆวันนี้
อันนี้ทีมคนลาว
อันนี้จริงหมดแล้ว
พี่ชอมาแล้วก็ถือโอกาส
ครับ ครับ
แนะนำพี่ชอสักนิดนะครับ
ครับผม
ครับ
พี่ชอเป็นหนึ่งในศิลปินยุค 90 หนึ่งท่านที่เคยออกอัลบั้มมาแล้วมากมาย
ครับ โอ้สุดยอดเนาะหลายอัลบั้มเลยต่อเนื่อง
ปัจจุบันพี่ชอหายไปไหนครับ
ไม่ได้หายครับถ้าหายผมก็จะไม่ได้นั่งตรงนี้ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้ยังมีผลงานอะไรที่ยังทำอยู่ครับพี่
มีครับ ก็ผลงานเพลง
ครับผมพี่
ครับ
เยอะเลยนะฮะเข้าไปดูได้ที่ YouTube ได้เลยช่องชอชริดัก Channel นะหรือว่า
ครับ
ครับ
Facebook ก็ชอชริดักนะฮะแล้วก็
ครับผมครับ
Facebook Fanpage ชริดักนอกจากนั้นก็มีจัดรายการวิทยุ
โอ
ครับทุกวัน้
ดงเพลงออนแอร์นะฮะ
ไม่ได้ ลงเพลง
โอ้โ
ดงเพลงออน
นี่
ห
แอร์ที่ www.dongpleng.com นะครับทุกคนนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่กรุงเทพฟังนะฝั่งอีสานเขาก็มีนะ
อ๋อ ครับ เหรอ
กามี
คือทั่วไทยไกลทั่วโลกครับ
นี
นี่ อ๋อทั่ว่ไทยเลย
นะฮะทั่วไทยเลย
ก็ใครที่ยังเคยรับชมผลงานของพี่ชอก็ติดตาม
หรือว่าติดตามอยู่นะ
ติดตามต่อตามช่องทางที่พี่ชอบอกได้
ครับผม
ติดตามได้แต่อย่ามาตามติดพี่ชอแล้วเอาของเขาไปนะ
ครับ ที่สำคัญคุณอดัม
ไปเยอะแล้วครับผม
เอาไม่
คุณรู้หรือไม่
โดนไปเยอะแล้ว
ว่า
แล้วก็ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะครับ
ครับ
รายการเกษตรลอยชายของเรา
ครับ
เสียงเพลงประกอบ
นะ
อ๋
นะ
นี่เลย
อ
รายการ ทั้งคำร้องทำนองน้ำเสียง
ใช่ใช่ใช่
นี่คือพี่ชอเป็นคนประพันธ์ให้ทั้งสิ้น
ใช่
ต้องขอขอบคุณพี่ชอไว้
ครับผมขอบพระคุณครับ
วัน ที่
นี่
ยินดีครับยินดี
นี้ด้วย นะ
ปิด
ครับ
ครับผม
รายการแล้วใช่ไหมครับจะได้กลับ
ตากลับ
ครับครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวสิพี่แดงไม่เรียกไว้หน่อยเลยเหรอ พี่แดงนั่งรอตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะถึง
แนะนำพี่ชอจนคิดว่าจบรายการแล้วผม
เมื่อไหร่จะถึงกูสักที แต่วันนี้จุดประสงค์ที่พวกเราเนี่ย
ครับ ครับ
พวกเราทุกคนเนี่ยแหละ
ทุกคนนี่แหละมารวมตัวกัน
ครับผม
ณ ป่าแห่งนี้
ใช่ตอนแรกนึกว่าอยู่ไกลเมืองนนท์นี่เอง
ป่าคีเปล
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนี่เอง
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะพี่แดงครับ
จังหวัดนนท์ครับ
จังหวัดนนท์แถว ถ้าอำเภออะไรนะตรงนี้
อำเภอเมือง
บางกรวยอำเภอเมืองเลยเหรอตรงนี้อ๋
โอ้โห
อ
เมืองเลยอยู่แถวสะพานปิ่นเกล้า พระปิ่นเกล้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
พระนั่งเกล้า
พระนั่งเกล้า
โอเค
อยู่แถวพระนั่งเกล้า
พระปิ่นเกล้านู่นแถวบ้านเรา
พระปิ่นเกล้าอยู่ฝั่งนู้นครับพี่
ฝั่งทน
แต่นี้ผมเท่าที่สังเกตมันร่มรื่นมาก
ครับผม
นะครับรอบตัวเรานี่โอ้โหพี่แดงปลูกอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
มีอะไรบ้างพี่ในนี้
มีอะไรบ้างครับพี่
คีเปอย่างเดียว
ฮะ
ที่เป็นเดียว
พี่แดงพูดเล่นอีกแล้ว
แต่กี้ผมไปดู
นะ ตะกี้ผมแหวกมาพี่อนาคอนด้าเกือบจะคาบไป
ไม่มี
เหรอ
เพราะคุยกันไว้แล้ว
อ๋อว่าคุยกันไว้แล้วเก็บไว้แล้วนะ
นี่คุยกับงูรู้เรื่อง
โอ้ย
ตะกี้ไงลูกอนาคอนด้าลูกอนา
ครับ
อ๋อ
คอนด้า
ตะกี้เจอไป
โอ้ เหรอ
ไส้เดือนหรือไส้ปีก็ไม่รู้ ใหญ่มาก
ใส่หลายปีเลยล่ะ
โอ้ หลายท่านอาจจะสงสัยผมตกใจอะไร
ครับผม
นะกับต้นไม้เหล่านี้
ครับ
คือได้ข่าวว่าต้นไม้เหล่านี้มันเป็นต้นไม้ที่มาจากต่างประเทศนอก
ใช่
นี่มาไกลถึง ประเทศ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเลย
มา
และที่สำคัญคุณอดัมต้นมันไม่ใช่ว่าบาท2 บาท
ใช่ ต้นมันมีตั้งแต่หลักพันยันหลักล้าน
ไอ้ยา
จริงๆแล้วผลนี่มหาศาล
แต่ผมดูแกไม่น่าจะมีตังค์ขนาดนั้น
แกแอบไว้
เหรอพี่แดงทำไมพี่แดงถึงได้มีต้นคีเปมากมายขนาดนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
เล่าก็ได้
เล่าก็ได้
ถ้าเราเดี๋ยวจะแหลมนะ
โอ้โหครับพี่แดง
ก็ เมื่อก่อนนี้ก็เคยทำไม้ดอกไม้ประดับอยู่
ครับ
แล้วว่า มันมีปัญหาต่างๆเยอะแยะเราก็เลยตัดปัญหามันออกเลยทุกอย่าง
ครับ
รวบรัดตัดความเลยว่าปัญหาเราไม่เอา
ครับ
เราก็มาสนใจกับต้นนี้
ครับ
ทีแรกก็ได้แต่อ่านไม่พอก็มีโอกาสก็ได้บินไปศึกษา
ครับ โอ้โหพี่แดงไปถึงอินโดนีเซียมาเลย
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะพี่
พอบินไปศึกษาหาข้อมูลบางอย่างมาแล้วก็กลับมาพอกลับมาเสร็จก็
ครับ
พอเรารู้ว่าเขาเล่าให้ฟังนะ
เขาเล่าว่า ใครครับพี่
คนที่อินโด
เขาเล่าว่า
ผมก็ถามว่าไอการปลูกคีเปเนี่ย
ครับผม
ต้นคีเปเนี่ยมันดีอะไรยังไงแบบไหน
ครับ
เขาก็เล่าเรื่องถึงประวัติของสุลต่านให้ฟังว่าสมัยก่อนนี้
ครับผม
ผู้ที่ได้กินผลคีเปนั่นคือกษัตริย์กับสนมเท่านั้น
โอ้โห
คนธรรมดาสามัญนี่ไม่ได้เลย
เขาบอกว่ากินแล้วนะทำให้มีกลิ่นตัวหอม
พยา
ทุกอย่างหอมหมด อะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้ก็คือ ก็สนใจเหมือนกันแต่เฉย
และอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับพี่
ๆแล้วก็ถามว่าแล้วประโยชน์ของมันอ่ะนอกจากกลิ่นตัวหอมแล้วมันมีอะไรบ้าง เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามีคนที่นั่นเป็นเก๊า ถึงก็ต้องนั่งรถเข็นเขาบอกว่าเก๊านี่มันปวดเราก็ไม่รู้ว่าปวดเป็นไงเพราะเราไม่เคยเป็น
ปวดมากพี่ปวดมาก
นี่คนเป็นอยู่นี่
เชี่ยวชาญเรื่องเก๊า
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยผลมันไอ้ใบมันน่ะ
ครับผมครับ
เอาไปต้มกินเขาบอกว่าต้มกินไม่ถึงอาทิตย์อ่ะเขาก็ทิ้งรถเข็นเดินเองได้ผมก็บอกโอ๊ยมันพิเศษขนาดนั้นเลยเหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะผมไม่ได้เป็นอย่างที่ เขาเป็น คือผมเป็นก็คือคนทำงานหนักก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวเล็กๆน้อยๆ
ปวดเส้น
คือของการยกของดูคุณดูแต่ละอย่างมันหนักไหม
ใช่แต่ละใบ
และ แล้วผมก็วัยรุ่น
ไอ้ย่า
ทีนี้ เขาก็ลองเอามาต้มกินดู
ครับและผลเป็นไงครับพี่
ต้มกินมาที่แรกมันก็ยังไม่พอต้มเลยได้สักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกว่าตื่นมามันก็โล่งดีสบายดีแล้วก็ อันนี้ส่วนตัวนะ
ครับ
มันมีความพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนเวลานอนเนี่ย
ครับ
ต้องตื่นขึ้นมาฉี่
ครับ
พอฉี่เสร็จแล้วเนี่ยให้สังเกตตัวเองอ่ะมันเหมือนตัวเองมันหนักแล้วกลับไปนอนไม่ค่อยจะหลับ
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นบ่อยอันนี้เป็นบ่อย
แต่ผมได้กินตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บ ผมก็เฮ้ย ฉี่แล้วรู้สึกตัวเบากลับไปนอนก็หลับสบาย ก็คนที่รู้จักมาบอกที่เขาแบบทำงานหนักนะเอ้ยเอาไปลองดูสิลองดูสิ นะมันก็ หลายเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกมันดีขึ้นมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคตรงนั้นก็คือส่วนหนึ่งผมก็ต้มกินมาแค่16ปี
ฮะต้มกินมาแค่เองเหรอ
แค่16ปี
16ปี
แห่งความรัง
เราก็พาลงเพลงตลอด
แล้ว16ปีนี่ ผมไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ
เหรอ
ดันไขมันเบาหวานอะไรผมไม่มี
โอ้โห
ครับ
แล้วทีนี้ก็พอก็คนรู้จักกันก็เล่าให้ฟัง
ครับ
เราก็ไม่รู้มันเพราะว่าเราก็ไม่ใช่หมอจะไปทำอะไรได้แต่เขาบอกว่า คนที่นั่นเขาก็เล่าต่ออีกข้อผลน่ะมันจะดีต่อไต ไอ้ผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้ากินไอ้เนี่ยถ้าแก้ปวดแก้เมื่อยเนี่ยคนบ้านเราทำงานหนักเกษตรกรชั้นล่างเนี่ยเยอะ
ครับผม
มันก็น่าจะดีเพราะเขาปลูกไว้ต้นนึงเขาก็เด็ดมาต้มกินก็ได้
ใช่บ้านเราคนจนเยอะ
คิดแบบนี้แล้วเสร็จแล้วก็ ผลเขาบอกดีต่อไตดีต่อไตก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราเห็นคนฟอกไตแล้วน่าสงสาร
ใช่โหทรมานมาก
แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงตรงนั้นฮะยังไม่ถึงว่าจะต้องไปอะไรว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นเราก็ไม่รู้
ครับผม
ครับ
นี่แหละมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทำตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อก็ถือว่าอันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง
ใช่
ทำให้พี่แดงเนี่ยหันมาสนใจ
หักเหเลย จากไม้ดอกไม้ประดับมาเลยเพราะว่าการทำไม้ดอกไม้ประดับก็คือ
เขาทำกันเยอะแยะ
เยอะและอีกอย่างหนึ่ง มันสมควรจะพูดหรือไม่สมควรพูดก็ไม่รู้ไง
ยังไง
ยังไงพี่พูดอย่างนี้ยังไงสักนิดนะกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ให้สังเกตดู
ครับ
อันนี้ เอาผมไม่พูดแต่ผมเล่าให้ฟังดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่เขาเล่าว่าอันนี้พี่แดงเล่า
อันนี้เล่าให้ฟังแต่ไม่ได้พูดว่า
ครับ
ไม่ได้ว่าใคร
ว่า ผมจะมาเปรียบเทียบ1เกษตรกร
ครับ
2ร้านทอง
ครับ
ยังไงพี่
3ร้านนาฬิกา
ครับ
ค่าร้านนาฬิกาก็จะเป็นแถวบ้านชอ
ครับ
บ้านพี่ชอเนี่ยเหรอครับ
ร้านนาฬิกาแถวมินบุรี เป็นตึกติดกันหมดเลยไม่มีอะไรขั้นเลย4-5
ร้านนาฬิกาทั้งนั้นเลย
ขายนาฬิกาทั้งหมด
ครับ
รวยหมด
โอ้
ผมไปเยาวราช2ฝั่งฟาก เป็นหมื่นหมื่นห้องเป็นพันห้องขายทองเหมือนกันหมดบาทละ30,000เท่ากันหมดรวยหมด
รวยหมด
ตอนนี้มาถึงเกษตรกรแล้ว
ครับ
ขายของก็คือยังไงอะหาจุดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ไปทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันแต่ก็ราคามันไม่เหมือนกันมันก็เลยยังไม่มีใครรวยมาร้านทองสักคน
นาน
เพราะร้านทองเขาตรึงราคาไว้แต่ว่าของกำลังจะบอกว่า พืชประดับต่างๆพืชผลไม้ประดับเนี่ย
ครับ ครับ
เขาตัดราคากันลง
อย่างมะนาวอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีถูกมีแพงส่วนนู้นราคาหนึ่งส่วนนี้ราคาหนึ่ง
กลัวขายไม่ได้เพราะทำออกมาเยอะ
ไม่รู้ตอนนั้นก็คือ
ครับ
ก็ให้ผมก็เลยมีความคิดว่าไม่เอาดีกว่าเรามาทำของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำเอง
ครับ
ขายเอง
ครับ
ใครไม่ซื้อก็ช่างมัน เพราะว่าเราไม่ได้เอาเปรียบใครและเราก็จะไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เราก็ไม่พึ่งคนกลาง
ก็เลยเลือกไม้มหัศจรรย์ที่แบบว่าไม่ได้มีคนปลูกสำเร็จมากในประเทศไทยในยุคนั้น
ใช่ ก็เลือกนี่ก็วัดดวงเหมือนกันนะ
เหรอ
ตอนแรกเป็นไงบ้างพี่
เป็นไงพี่
ก็ถามว่าคำว่าวัดดวงเนี่ย
ครับ
ผมวัยรุ่นขนาดนี้แล้วอ่ะเห็นไหม
ครับ
พี่ก็ต้องรู้นะว่า
<chuckles>
ใช้เวลากับมัน10 กว่าปีเนี่ยมันก็เสี่ยง
ครับ
โอ้
ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ไม่อย่างที่คิด
ครับ
นั่นคือชีวิตก็จบ
อ
ไปไหนไม่ได้แล้วคืรับ
ครับ
ม
น่าจะขอทานหรือขอพวกคุณนี่แหละกิน
<chuckles>
แสดงว่าพี่แดงก็ลงทุนกับ ไม้ประเภทนี้มาไม่ใช่น้อย
มหาศาลตังก็ไม่มีสักบาทหนึ่ง
โอ้โห เหรอครับ
ครับ
ใช่แต่ลงทุนมหาศาล
ครับ โหจะใจถึงมากนะผมยอมรับว่า
ปากดีครับปากดี
ไป <laughs>
เอาปากค้ำตัวเอง
<laughs> ครับ
คุณรู้ไหมว่าผมตั้งแต่เริ่มทำตัวเนี้ย
ครับผมเชื่อ
ครับ
ผมเป็นหนี้อยู่5 ล้านอ่ะ
โอ
โอ้
และตอนนี้
ใหม่ๆ
10 ล้าน
แล้วก็ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ลองผิดลองถูกเจ๊งทีก็เป็นล้านเพราะว่าไปถามเฮ้ยอดามนี่ต้นอะไรวะ
ครับ ครับ
ครับพี่
เขาก็สั่นหัวเหมือนลำตัดแม่ประยูน
เหรอ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้จัก้
โอ
ไม่สนใจ
โอเคไปถามพี่ชออันนี้เขาเลี้ยงไงวะ
ครับ
ครับ
พี่ชอก็สั่นหัวเหมือนลำตัดหวังเตะอีกไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทำ ไม่รู้กูลองเอง
อ้าว
คือไม่มีข้อมูลในการที่จะ
ไม่มีข้อมูล
ไม่
พัฒนาเลย
มีอะไรเลย
อย่างนั้นครับ
ครับ
ลองไปลองมาลองมา เราถ้าเกิดว่าเราได้ลงมือทำได้ทำกับมือเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ถ้าทำแล้วพลาดเนี่ย มันก็จะจำกูจะไม่ทำ
อ
ถ้าทำแล้วโอเคเนี่ย
ืม ครับ
มันก็จะ
ให้คุณลืมให้คุณหยุดไปอีก10 ปีคุณก็กลับมาได้เหมือนเดิม
ครับผมครับ
มันจะแยกกันแล้ว
ครับ
ครับ
ไม่ดีกูก็ไม่เอาไม่ทำก็เริ่มมาคือพอเริ่มพัฒนาขึ้นมาเราก็เพิ่งจะเข้าใจเพราะตอนนั้นเราไม่เข้าใจก็คือการเข้าใจก็คือการปลูกต้นไม้
ครับ ครับผมครับ
ต้องเอาธรรมชาติเป็นเกณฑ์
อืม
ทีแรกเราเอาใจเราเป็นเกณฑ์
ครับ
บรรลัยหมดครับ
ก็มีเกษตรกรหลายคน
ตามใจฉัน
ตามใจฉันปลูกต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้อย่างนั้น
เพื่อหวังผลให้มัน
ใช่
เพื่อหวังผลใช่
เร็ว
หรือไปเอาแบบคนนั้นคนนี้คนนั้นใช่ไหมโดยที่แบบไม่ได้แบบ
ครับ ครับ
เข้าใจความเป็นธรรมชาติของมัน
เข้าถึงธรรมชาติ
พอผมพลาดไปปุ๊บผมนึกย้อนยุคเลยสมัยที่ผมเด็กๆเลยที่พ่อแม่ปลูกให้ผมกินเนี่ยเลี้ยงมาโตจนวัยรุ่นขนาดเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
ก็คือเขาก็ปลูกเอาธรรมชาติดีเลยเป็นเกณฑ์แต่เราเนี่ยโอ้โหอยากจะเลิศ
อื ม ใช่
แต่กลายเป็นร่วง
อื
เพราะว่ามันเลิศไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปฝืนมันได้เลยธรรมชาติอะ
ม ครับ
กับระยะเวลา
ไปเร่งใส่ปุ๋ยเร่งอะไรอย่างนี้
ใส่ปุ๋ย
ทุกอย่างลองทุกอย่างครับ
ไม่ได้ ครับ
อืม
ลองมาแล้ว
ลองหมดแล้วครับจนทุกวันนี้
ลองมาแล้ว
ก็คือปล่อยให้เป็นไปธรรมชาติ
ลูกค้า เอาไป 10 ต้น 20 ต้น 100 ต้น 200 ต้น ไม่มีใครตายสักต้น
เหรอ
คือมัน
คือเราแนะให้ไปเลย
แข็งตั้งแต่เด็ก แต่วิธีการแข็งคือบำบัดโดยธรรมชาติรักษามา
ใช่มันแข็งมาตั้งแต่เด็ก
อย่างนี้ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนสงสัยแล้วล่ะ
ครับ
ว่า ต้นไม้ต้นนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่มันต้องมีวิธีการปลูกการเลี้ยงดูที่ต่างจาก พืชผลอย่างอื่นทั่วไป
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอดัมตีสิบหยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกร
มหัศจรรย์
6 ล้าน 6 ล้าน
รายการเกษตรลอยชาย
มีต้นเดียว
มีต้นเดียว
ต้นเดียวในไทย
6 ล้าน
ไปดูให้รู้